ดีครับผม ครับพบกันอีกนะครับผมวันนี้ผมมา test เครื่องปั่นไฟ Lutian LTD 7นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 8.7 kva ครับผมตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น 3 นะครับ จะเป็นสี ขาว ไม่ใช่สีดำขาว ตัวแรกจะเป็นสีเหลืองดำ แล้วก็สีขาวดำ แล้วก็มีดำขาวนะครับ ส่วนตัวเครื่องภายในไม่มีอะไร แตกต่างนะครับผม ทุกอย่างเหมือนเดิม ต่างกันแค่สี ระบบภายในก็น่าจะมีการ ปรับปรุง พอสมควรครับ โอเค มาดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรแต่ รู้สึกว่าเนื้อสี สวยกว่าเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยว ลองสตาร์ทดูนะครับ ช่างสตาร์ทเลยครับ ตัวนี้โวลต์นะครับตัวนี้แอมป์จะขึ้นเมื่อเราใช้งานนะครับใช้งานจริง อันนี้เบรกเกอร์ ปลั๊ก2ปลั๊กครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็แถมปลั๊ก2ปลั๊กนะครับผมอันนี้ส่วนนี้คือใบรับประกัน ใบรับประกันคุณภาพ เรื่องเสียหายรับประกัน6 เดือนครับมาตรฐานโรงงาน โอเคครับขอบคุณมากครับผม